มากราบสวัสดีครับ อยู่กับบรานะครับ ซึ่ง <laughs> อยู่กับผมนะครับ ซึ่ง วันนี้เราก็จะมาแจก add-on กันแล้ววู้ฮู้ add-on อะไรนั้น ไปติดตามชมกัน นะครับ ผม มันกรุ๊ปสมอมาแล้ว ต้องขึ้นแบบที่ ชื้นๆอะ ไปอมดีๆอะ ไม่ใช่ดิบแบบ เอาไปเลยแรนดอม โอ้โห นะครับปรับปรุงใหม่ อ่ะ บรา no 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 นี่ ไป โอเค วันนี้เราก็จะมา ไปแจก add-on Mobloom นะครับ ในมือถือกันนะครับผม โอเค อ๋อ ว้าว มินิ ภูเขา ผมเจอมินิภูเขานะครับ ไม่มีนี่ แล้วเราเจอแพะด้วย นะครับ ที่แข็งหรือโอ้โห ตกตกกิก็ ทุย ตุกรีตุกรี ว้าวตกตกกิสโก so my fail what the fuck ดู ดู แล้วใบไม้มันเป็นสีคนละสีกันเลยบรา บลัก บักอินไม่ใช่บักมันคือบัก แกงอร่อย แกงจากโมแจ็คสตูดิโอ อร่อยมากจริง อุ้ย ว้าว หมาจิ้งจอกค่ะ กระต่าย นี่ไงเจอแล้วที่สปอน เราต้อง ตามหารังผึ้ง เพื่อจะได้วางและ ผม วางได้นะแต่ว่าผมอยากให้มันแบบเอาสวยๆเนี่ย ก็ ต้องมีแบบต้นไม้สูงสุดสวย เบิร์กฟอเรสอะ ไอป่าขาวอะ นี่ได้นะเดี๋ยว รู้สึกเหมือนมีรังผึ้งแฮะ ไม่เป็นไร สปอนไม่ อ่ะได้มาแล้วบูบูม โอเคแล้วก็ทีนี้ เราก็จะ ใช้รังผึ้ง บีไฮ บีเนส บูบูม ผมสร้างมาโอ้ภูมิใจ บูบูมไปไหนอะ บูบูมสามารถทำให้มีซุปได้นะครับผม ซุปพริกสวง ต้องให้ ดอกไม้มันอะ เราทำยังไงอะ เขาเรียกว่าให้ดอกไม้มันทำยังไง จำไม่ได้นะ อ๋อคนละฟังก์ชันนี่ ถ้าเราใช้ดอกไม้ อันนี้ให้กับบูบูมไม่ได้นะ ซึ่งวิธีนะครับ เรา ไม่ เลื่อนมาครับ เนี่ยมันไม่ได้ ทำไม จำได้อยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อสงสัยผมศูนย์ละจำไม่ได้ละ เฮ้กินสตูซุปนายได้ไหม เฮ้เจ้าวัว โอเคลิงก์ใต้คลิปนะครับ และในคอมเมนต์ เข้าใจ โอเค พ่อผมอยู่กับผม ของดีกลายเป็นซอมบี้ที่เราวิทยาสตอมกินกลายเป็น ซอมบี้ เย็น บรา โอเค ตาย โดนดูดอะเคยเห็นไหม โดนดูดดอทมีโอ้โห เยอะเลยแถวๆเนี้ย เสียงอะไรอะ อ้า ไม่นะ ตอนนี้นะครับ ผมก็มีช่องแล้วนะครับ ซึ่งผมมีช่องแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์ด้วย บรา อันนี้ผมสร้างมาบรา เดี๋ยวนะ โอเคละ ซึ่งมันก็คือตอนที่ผมไปสร้างไปสู้กับเพียวสตอม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำอะไรก็มาบอกมาดูกันนะครับ